เฌอปรางตอบชัดเรื่องหัวใจหลังตุลาคมนี้มีแฟนได้ไหม ทั้งสวยและเก่งจนไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเฌอปรางอารีกุล ทุกคนจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านมาตลอด เรียกได้ว่างานปังจนฉุดแบบไม่อยู่สำหรับเรื่องหัวใจล่าสุดเธอเปิดใจตอบผ่านรายการซานิบ้าได้เบา ที่ถามว่าหลังตุลานี้มีแฟนได้ไหม เฌอปรางถึงกับหัวเราะลั่นก่อนบอกว่าพิจารณาก่อนแล้วกันนะคะไม่ได้คุยกับใครเลยซานิถามต่อว่า แล้วมีคนมาจีบไหม อ่ะพี่พูดให้มี เฌอปรางบอก เออมั้งซานิบอกต่อว่า ต้องรอหลังตุลานะคนที่เข้ามาจีบเช็คเดือนเช็คราศีของตัวเองไว้เลย ถามถึงสเปคสาวเฌอปรางบอกว่าสเปคที่คิดไว้คือเก่งกว่าเรารับผิดชอบอะไรที่เธอทำไม่ได้ ตอนนี้คือหนูรู้สึกว่าต้องการหาคนช่วยบริหารตัง หนูหาตังมาได้แต่ยังไม่รู้ว่าเอาเงินก้อนที่มีอยู่ไปทำอะไรได้บ้างให้มันงอกเงยอ่ะ ถามว่ามีคนในวงการทักมาจีบไหม สาวเฌอปรางถามว่าการที่เขาทักมาคุยนี่คือใช่ไหมซานิบอกใช่ ถามว่าโสดไหมโสดมาตั้งแต่อายุ 20 ตั้งแต่เข้า BNK ตอนนี้ 27 ปีค่ะอยากมีถ้ามีแล้วดี ไม่ได้โหยหาว่าจะต้องมีแฟนหรือชีวิตนี้อยู่เป็นโสดก็ไม่ติดอะไร